สวัสดี ยามแลงครับผม นี่ละได้ส่ำนี้ละมั้ง ถอย ถอยนะครับ ถอย อึ๊บ ประมาณนี้ครับ ปูแล้ว โอเคครับ ตะเวนจะตกดินแล้ว ขออนุญาตเข้าบ้านนะครับผม หากินข้าวก่อน แล้วค่อยออกมานะครับ ยุ่งกับไรครับ เอ่อ พอดีว่าวันนั้นที่ใส่เบ็ดไว้นะครับ ไม่ได้มาดูนะ เรียบร้อยหมดเลยครับ โดนเขา เขาสวบครับ ปลาคอสวบเบิดเงียหล่อนครับ มันบ่ได้เฝ้าเนาะ ก็เลยหลุดเบิดเลย สักครู่นะครับ ไปครับ กลับไปเถียงนาน้อย บ่น้อยหรอกครับ เถียงใหญ่ มาดูสภาพนะครับ ที่ใส่ไว้ครับ ยังไม่ได้กู้เลยครับเนี่ย เห็นแต่คันเบ็ดกับตัวเบ็ด ลูกคอกหลายๆเลยครับ ข้างเทิงนี่ก็มีครับ เนี่ย อยู่ไห้นี่ ลูกคอก อันนี้อันหนึ่งครับ ยังไม่ได้เก็บครับ เพราะเหยื่อหมดแล้วนะครับ ต้องหาแนวมาล่าไอ้ช่อนแล้วล่ะครับ เพราะว่าเขาเยอะซะเหลือเกิน ข้างบนนี้ก็มี นี่ก็สภาพเหมือนเดิม ยังไม่ได้หาเหยื่อมาใส่อีกนะครับ โอเคครับผม มะนาวแล้วก็จะมี เอ่อ มะเขียบด้วยครับนี่ มะเขียบสุก ก็บ่ทันนกทันนั่นนี่ดอกครับ อันนี้บ่อปลาดุกนะครับ เดี๋ยวจะได้ย้ายอยู่ ตอนนี้ภารกิจเยอะ โอเคครับ